ผ่านอะไรเยอะเกินวัย นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
เดี๋ยวนี้มีแข่งคณิตศาสตร์ด้วยเหรอ น่าสนใจดี นี่มันง่ายเกินไปแล้วมั้ง
นี่ดูหยานินสิ สอบเข้าร่วมได้แค่ร้อยกว่าคะแนน ตอนนี้มาทำเป็นเด็กเรียนอะไรก็ไม่รู้
เลิกแสดงได้แล้ว ไม่กี่นาทีพลิกหนังสือจนหมดแล้ว เธอเป็นที่โหล่ของห้องสายศิลป์โจทย์คณิตศาสตร์ยากระดับนี้ไม่เข้าใจด้วยซ้ำ
สองบี
อะไรนะ
คำตอบข้อนี้คือสองบี
จะเป็นไปได้ไง นิสาได้ที่หนึ่งของฉัน ข้อนี้ทำมาชั่วโมงหนึ่งแล้วยังทำไม่ได้เลยอะ ให้ตายเถอะ ตอบถูกด้วยอะสองบีจริงๆ
เธอดูเฉลยก่อนใช่ไหม
แค่ดูก็รู้ผลแล้ว ไม่ต้องดูคำตอบหรอก ฉันย้ายไปอยู่สายวิทย์น่าจะเหมาะกว่า
ใหญ่บ้านนอกพ่อต้องใช้เส้นตั้งเท่าไหร่กว่าจะยัดเข้ามาได้ สมองหมูอย่างนี้แล้วยังจะอวดดี รอดูคะแนนสอบปลายภาคเถอะ ถ้ายังได้ที่โหล่อีกพ่อต้องส่งกลับบ้านนอกแน่
หลบไปหลบไป
เอ๊ะหัวโจกมาแล้ว
หัวโจกมาแล้ว รีบหลบเร็วรีบหลบเร็ว
หลบไป เป็นไง พี่หล่อไหม
หล่อครับ
โคตรหล่อเลย
หล่อโคตร
เมื่อกี้เห็นมาชัด
เก็บหนังสือขึ้นมา
ฮะโอ๊ยอะไรเนี่ยโอ้
ฉันฟังผิดหรือเปล่า กล้าสั่งลูกพี่เนี่ย
นี่ไปถึงลูกพี่วัดหัวโจกผู้โด่งดังของโรงเรียนนะ
หน้าตาก็ดีทำไมอวดดีอย่างนี้เนี่ย
ลูกพี่โชว์ให้ดูหน่อย
ฉันจะพูดอีกรอบ เก็บขึ้นมา
ถ้าฉันไม่เก็บล่ะ
เอา
มองอะไร
แล้วเหรอป๊อตจัง ไปซะละ
ว่าจะเจ๋ง
เฮ้ย
ฉันเคยผ่านยุคสงคราม และฝึกการป้องกันตัวจากทหาร ตอนนี้เก็บได้หรือยัง
ให้ตายเถอะฉัน นี่ฉัน โดนผู้หญิงคนหนึ่งเตะจนล้มเหรอ
ลูกพี่วัดปล่อยเธอไม่ได้นะ
ใช่ฮะปล่อย
จะทำอะไรนะฮะ
วันวันไม่ตั้งใจเรียน ตั้งแต่รังแกนักเรียนหญิง แต่ละคนย้อมผมสีฉูดฉาดแต่งกายก็ไม่เรียบร้อยไม่มีความเป็นนักเรียนสักนิด
ตีได้แล้วเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวช้ำ ฉันเก็บเองฉันเก็บเอง อ๋ออ๋อนี่เก็บเรียบร้อยอ๋อเอานี่เอาไปเลย
ทำไมเธอพูดจาแก่จังเนี่ย
ช่วยพ่อแม่สั่งสอนนายไง
ฉันไม่มีพ่อแม่
งั้นพ่อแม่นายคงโชคดีมาก ถ้ามีคงทำพวกท่านโมโหตาย
เธอ ศิรชัดตระกูลอิทธินันท์กลับมารักษาตัวในประเทศ
ในนี้มีแต่คนใหญ่คนโตอาศัยอยู่เป็นตระกูลเก่าแก่มากเชียวนะ สาวน้อยเธอรู้จักเจ้าของบ้านหลังนี้เหรอ
อืม คฤหาสน์วังหลวงนี้เป็นเรือนหอที่ตระกูลอิทธินันเตรียมไว้ให้ฉันตอนแต่งงาน
ขวางเขาไว้ ขวางไว้ ขวางไว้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  ไปไม่ได้ไปไม่ได้ ขวางไว้ ขวางไปเลยขวางไปเลย ไปไม่ได้ไปไม่ได้ผ่านไม่ได้ตรงนี้ ขวางไปก่อนขวางไว้ ไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้
ตอบคำถามพวกเราหน่อย
เหมือนฉันได้ยินคนเรียกชื่อเล่นฉัน
ลูกฉัน
เธอเป็นใครเน่ะ เข้ามาได้ยังไง
เข้าจากประตูหลัง
เธอคือ คุณหนูคนโตตระกูลวัชรเมธีน
ได้ยินว่าคุณศิรชัดป่วยหนักเลยตั้งใจมาเยี่ยมโดยเฉพาะ หวังว่าคุณจะอนุญาต
ไม่สะดวกครับเชิญกลับไปเถอะ
ถ้าฉันจำไม่ผิด รหัสตู้เซฟที่สำคัญที่สุดของตระกูลคุณน่าจะเป็น หกเก้าสี่เจ็ดหนึ่ง แซด บี สามศูนย์ เจ
รหัสสำคัญของตระกูลมีแต่ผู้เฒ่ากับฉันที่รู้รหัสเปลี่ยนทุกเดือนเป็นไปไม่ได้ที่จะรั่วไหล เธอเป็นใครกันแน่
ไว้คุณศิรชัดฟื้นเมื่อไหร่คุณก็รู้เองตอนนี้ฉันเข้าไปได้หรือยัง
เชิญด้านในครับคุณหนูยานิน
รหัสลับชุดนี้ ฉันเป็นคนออกแบบเอง แปลงค่าวันที่ด้วยการเลื่อนค่าคงที่คำนวณออกมาง่ายมาก
หรือว่า ผู้เฒ่าเป็นคนบอกเธอ เธอกับผู้เฒ่าเป็นอะไรกันแน่
ลูกชัดวิ่งช้าหน่อย
คุณหนูยานิน เชิญด้านในครับ
ลูกฉัน ทำไมถึงดูซูบแบบนี้ ลูกฉัน แม่อยู่นี่ ไม่ต้องกลัวนะลูกฉัน
ลูกชัดเหรอ ทำไมคุณยานีถึงเรียกคุณปู่แบบนี้
คุณชายใหญ่ครับข้อมูลคุณยานินสืบมาแล้วครับ ตระกูลวัชระเมธีเพิ่งย้ายเข้ามาไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับอิทธินันนามสกุลของแม่คือสิริกุลบรรพบุรุษเป็นชาวนาอยู่ชนบทยิ่งไม่เกี่ยวข้องกับอิทธินันครับ
เธอเป็นใครกันแน่นะ
ต่อไปฉันจะมาเยี่ยมเวลานี้ทุกวันสแกนฉันเพิ่มเพื่อนหน่อย
ท่าทีอะไรของเธอเธอพูดอะไรแล้วคุณชายใหญ่ต้องทำตามงั้นเหรอ นี่
โอ้
เจอกันพรุ่งนี้นะยุ
ยุเหรอ โดนเด็กม.ปลายเรียกแบบนี้แปลกชะมัด ยิ่งไปกว่านั้นคือ รู้สึกว่าเธอควร เรียกฉันแบบนี้
ฉันก็ติดข้อนั้นเหมือนกันนะ
ใครนี่ใคร
นักเรียนคะ นี่คือยานินย้ายมาจากสายศิลป์ปรบมือต้อนรับด้วยค่ะ
ยินดีต้อนรับนะ
เอ๊ะ ทำไมเธอย้ายมาห้องเรา
คะแนนสอบเข้าได้แค่ร้อยกว่าคะแนนได้แค่ย้ายมาที่ห้องแย่สุดนะสิ
เธอนั่งตรงนั้นแล้วกันนะ
เช นี่ ก่อนหน้านี้เธอจงใจเรียกร้องความสนใจจากฉันตอนนี้ย้ายมาอยู่ห้องเดียวกับฉันแล้วยังนั่งข้างฉันอีก เช ว่ามาเถอะ ต้องการอะไรกันแน่
เด็กๆทุกคนในห้องห้ามสูบบุหรี่นะ
ไม่อยากได้กลิ่นบุหรี่เหรองั้นครูก็ออกไปสิ
นั่นสิ ออกไปเลยสิถ้าไม่อยากได้กลิ่นน่ะ
นี่
โธ่ยานิน ก่อนนี้พี่วัดแค่อ่อนข้อให้อย่าทำเป็นได้คืบเอาศอก
ให้พวกนายเลือกสองทางไสหัวออกไป หรืออยู่ในนี้อย่างสงบเสงี่ยม ห้ามส่งเสียงและมีกลิ่นแม้แต่น้อย ไม่อย่างนั้น
อืม
เออง่วงพอดี ฉันขอนอนก่อนแล้วกัน เออง่วงพอดี ฉันขอนอนก่อนแล้วกัน
ไม่ใช่สิพี่วัดนี่พี่กลัวผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งงั้นเหรอ
ลูกผู้ชายไม่ทำผู้หญิงไว้
อืมอืมเยอะอืม
ถ้ายังบ่นอีกนายก็ไสหัวออกไป
อืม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 
เจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบาย
แล้วเจอกันนะบ๊ายบาย
ยานินี่เลิกเรียนปุ๊บก็หายไปเลย หายตัวอย่างกับผี
คุณณภัทร
ครับ
รบกวนเตรียมมื้อเย็นให้ฉันด้วยฉันอยากอยู่เป็นเพื่อนลูกชัดอีกหน่อย
ครับผมไปเดี๋ยวนี้แหละ เอ๊ะ ทำไมฉันทำตามคำสั่งเธอเลยนะ อย่ากลับว่าเธอเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้แต่แรก คุณหนูครับผมเตรียมรถไปส่งนะครับ
ไม่ต้องหรอกฉันจะแวะไปห้องสมุดดูงานวิจัยคณิตศาสตร์ล่าสุด คุณกลับไปเถอะ
ฮะ นั่นยานินไม่ใช่เหรอ ผู้หญิงคนนี้คงไม่ได้ตามฉันมาหรอกนะ นี่เธอคิดกับฉัน <laughs>
คุณชายน้อยคุณยิ้มอะไรเหรอครับ
คุณไม่เข้าใจหรอก
ได้ยินว่าย้ายไปเรียนสายวิทย์แล้ว สายศิลป์ยังเรียนไม่รู้เรื่องเรียนสายวิทย์อะไรกัน
ผู้ที่ไม่เคยเห็นโลกกว้างเข้าใจว่าโลกมีเท่านั้น
หมายความว่าไง
ไม่เข้าใจก็ไปถาม เอ ไอ สิไม่ทันยุคเลยจริงๆ
เอ๊ะแก อืม
นิสา ออดิชั่นของบริษัทอิทธินันเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยแม่คะรอบคัดเลือกกำหนดให้เราเลือกเพลงจากปีมะโว หนูร้องไม่เป็นโปรดิวเซอร์คิดได้ไงก็ไม่รู้
อืม ได้ยินว่าคุณท่านศิรชัดชอบเพลงเด็กสมัยก่อนที่สุดแล้ว ตอนนี้ท่านไม่สบาย คุณจิรายุจัดงานออดิชั่นนี้ขึ้น ก็คงทำเพื่อเติมเต็มความฝันของท่านมั้ง
เมื่อก่อนตอนที่ลูกชัดงอแง ฉันจะร้องเพลงเด็กกล่อมเขานอน ลูกชัดของแม่ คงคิดถึงแม่มาก
ออดิชั่นครั้งนี้จะใช้เงินทุนไป ห้าพัน ล้าน นี่มันโอกาสดีเลยนะ
สมัครยังไง ฉันจะเข้าร่วมด้วย
นิสาฝึกร้องเพลงตั้งแต่เด็ก ยังเคยมีอัลบั้มกับเล่นละครอีกเขาสมัครก็สมควรอยู่แล้วแกยุ่งอะไรด้วยล่ะ
ฉันว่านะพี่ทั้งตัวพี่มีแต่กลิ่นจนๆยังคิดจะร้องเพลงอีกอย่าไปขายหน้าดีกว่า
นิสา ลิงก์สำหรับออดิชั่น ฉันส่งให้เธอแล้ว ไปสมัครเองก็แล้วกัน
ไม่ใช่สิ แม่ทำไมแม่ถึง
คนอย่างเขาสมัครไป ก็ทำให้ลูกยิ่งเด่นไม่ใช่เหรอหืม
แม่หนูพูดถูกฮะ
นายบอกว่ายานินแอบชอบนาย จริงเหรอ
รับรองร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
นายคิดดู เธอแหย่ฉันหลายครั้ง เพราะอะไร
อืม
ก็เพราะเธออยากเรียกร้องความสนใจจากฉัน เธอสอบเข้าสายศิลป์ด้วยคะแนนห่วยๆแค่ร้อยกว่า
อืมอืม
เพราะจงใจย้ายมาอยู่กับเรา แถมยังเสแสร้งอ่านหนังสือทุกวัน นั่นเพราะอะไร ก็เพราะอยากให้ฉันมองเธอใหม่ไง
อ๋อ
ฮะ
ลูกพี่วัดพูดถูก
ดังนั้น ฉันมีไอเดียดีๆ จะแก้แค้น
อ๋อยังไงอะ
ตามจีบเธอ
หา
ทำให้เธอสนใจ
หอ
ตอนที่เธอตกหลุมรักฉัน
อยู่อุ้ย
คอยปฏิเสธเธอต่อหน้าทุกคน
อ๋อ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  <laughs> โอ้เยี่ยมเลย
อ๋อ ลูกพี่วัดฉลาดจริงๆ ถึงตอนนั้นเธอก็จะขายหน้า ได้ร้องไห้เออกิโมโป่งแน่
<laughs> ยานิน ฉันซื้อชานมมาให้ หวานมากๆนะ
ฉันไม่มีเวลาเล่นกับนาย มีอะไรว่ามา
นี่เธอยังดูไม่ออกเหรอ ฉัน กำลังจีบเธอ
<laughs>
สมองนายโดนฉันตบจนโง่เลยเหรอ
เธอเลิกเสแสร้งได้แล้ว จะรู้น่า จริงๆแล้ว เธอแอบชอบฉันมานานแล้ว อย่าทำแบบนี้สิ หาอะไรน่ะ เดี๋ยวพี่ช่วยหา เออ